ก็ใส่ผัก
ฟักทองก็เปื่อยแล้วเนาะ
กะแยง
ขั้นตอนการใส่ผักกะแยงครับ
ใส่ผักกะแยงแล้วบ่ใส่ผักขา มันสิตัดกลิ่นกัน
อ๋อ มันตัดกลิ่นกันเนาะ คันใส่ผักขา ใส่ผักขากลิ่นมันแฮงเนาะ ผักขาเนาะ แม่น มันสิบ่หอมผักกะแยงครับ
ใส่ผักกะ
ข้าวโพดเก็บมาจากสวนใหม่ๆ หวานเนาะครับ
มาสโลว์โมชั่น
โอ้ พี่เพียครับพี่น้อง
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
แกงหน่อไม้บ้าน
มาเด้อ เฮาครับ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับช่องตั้มครัวบ้านทุ่งนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งวัตถุดิบเฮ็ดแกงหน่อไม้ครับผม แกงหน่อไม้ แม่เราพาไปเก็บ ไปดูครับ ตามไปเบิ่ง โอ้ ข้าวโพดเป็นไงแม่ ปลูกจักเดือนแล้วนี่ ข้าวโพดนี่ก็ ข้าวโพดข้าวเหนียวครับนี่
เก็บแล้ว เก็บแล้วต้น
กำลังพอได้ครับนี่ เห็นด้วย อีกจักหน่อย อีกหน่อย จักหน่อยนึงได้เลยเนาะ จักหน่อยนึงก็ไปต้มกิน นี่ครับ อยากกินหยังก็ปลูกครับ อยู่อีสานบ้านเฮา เลี้ยงปงเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ อยากกินหยังก็ปลูก เมนูนี้บ่ได้ใช้เงินหรอกครับ หาเก็บหน่อไม้มา ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลหน่อไม้ครับนี่ ฤดูกาลหน่อไม้หลายก็ได้เฮ็ดแกงหน่อไม้สู่เบิ่งครับนี่ เบิ่งเก็บ อู้ เบิ่งผักเพีย ผักอีตู่ครับ ผักอีตู่เฮาปลูกไว้ให้อยู่ให้กิน นี่ครับ ผักขางามๆ ยอดถึกนะ ถึกฝนนะแม่เนาะ ถึกฝนงามคัก หลานหลายไปต้มให้หลานกิน พาแม่มาเก็บวัตถุดิบสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ครับนี่ โอ้ ยอดผักขาครับ ผักขานี่ผักไทยเขาเอิ้นชะอมนี่ครับนี่ คนไทยเขาเอิ้นชะอม บ้านนอกเขาเอิ้นผักขาครับ แกงใส่หน่อไม้กลิ่นหอมฉุนหมดละ
ทอดใส่ไข่ก็ได้
เอาอิหยังแหน่อีกวะนี่ วัตถุดิบ ผักอีตู่นี่
อีตู่บ่ใส่ดอก ใส่ผักกะแยงแล้ว
อ๋อ บ่ เออ ผักแห้งบ่ บ่ บ่ใส่อ้อมเนาะ
ผักกะแยงแล้ว
มันบ่ขิว มันบ่มีแนวคาวเนาะ มันบ่มีตัดคาวดอก
ตัดกินกัน อยากกินผักกะแยงก็ใส่ผักกะแยง หอมหิน ค่ะ ทอดใส่ไข่
ครับ โอ้ แดดแล้วเด้บัดนี้ ฝนตกครับมื้อเช้านี่ เครื่องมือเลย มื้อนี้พายุเข้าครับ เริ่มแดดแล้ว เดี๋ยว นี่ครับ ทุ่งนาล้อมรอบเลยครับนี่ บ้านสวนผม น้ำดีครับ น้ำเต็มทุ่ง ปีนี้ เอา มาแข่งกับใส่บ่ <coughs> ฮะ
ใส่
เอาครับ เบิ่งนะครับ <coughs> แกงหน่อไม้ครับนี่ มันมีหยังแหน่วัตถุดิบอยู่บ้านเฮานี่แหละครับ แม่เราไปใจแม่ครับ เฮ็ดตู่เราสิพาเก็บครับมื้อนี้ เก็บบักแข้งแล้วบ่แม่ แข้งแล้วก็
กะแยง
กะแยงเฮาปลูกเอาครับ อยู่นาเฮา สวนเฮา สวนครับนี่หอมใส่แกงหน่อไม้ หน่อไม้เฮาก็ไปเก็บอยู่ ก่ออยู่บ้านเฮาน่ะครับ หน่อไม้เฮาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดหน่อไม้ อันนี้หน่อหยังเนี่ย เขาเอิ้นหน่อหยังนี่
หน่อไผ่เลี้ยง
หน่อไผ่เลี้ยง
หน่ออีหยังบุนี่
เฮาเก็บมาใส่ไหม
ไผ่ดามขวัญ
โอ้ ดามขวัญ
เก็บมาแต่สวน
สวนปู่เฮานี่เนาะ อยู่บ้านบ่
สวนปู่สวนบ้าน
ครับ แกงหน่อไม้มื้อนี้ครับ มีหยังแหน่แม่ วัตถุดิบเฮามื้อนี้ บอกพี่บอกน้องท่านผู้ชมนะครับ
นี่ครับ หน่อไม้ ข้าวโพดก็ปลูกเอง บักแง
ข้าวโพดที่เฮาไปเก็บเมื่อกี้ครับ
บักแข้ง แล้วก็ผัก
ผักแยง
ขา
ผักขา หมากแข้งครับ หมากแข้งพวง
แข้งพวงหลายอยู่
ข้าวโพด
เก็บมาก่อน
หน่อไม้ อันยานางเราคั่นเมื่อกี้ครับ นี่ครับ น้ำยานางเราคั่น เดี๋ยวจะไปกรองใส่หม้อทีนึงครับ
ก็ได้บักเขือพวง
แม่ยัง อันนี้เฮาใส่มา อันนี้เพิ่มครับ ใส่เห็ดขอนให้เพิ่ม เพราะมัน
ขอนบักอื้อ
บักอื้อมัน เพิ่มความหวานหน่อยเนาะ
เออว่ะ แข้งบักพริกหน่วยนี่ล่ะ เก็บมาต้องหั่นล่ะ
นี่ครับ เมื่อกี้เพิ่น
ปอก
เพิ่นปอก
ฝาน
เพิ่นฝานไอ้
ลงต้ม
อันนี้ขั้นตอนนี้คือลงต้มนะครับเนี่ย
ต้มให้มันจืด
ต้มให้มันจืดออกก่อน ให้หน่อไม้มันจืดออกก่อน แล้วมาแกง
10 ถึง 20 นาทีพุ้นล่ะ
10 20 นะครับ ให้ความขมเนาะ
มักจืดบ่จืด
ให้ความขมมันออกจากหน่อไม้ครับ ความจืดมันออก
ปิดฝาครับ มันแม่นบ่ล่ะ มันวิดีโอบ่ เออ อยากเบ็ดให้ลูกชายไปใส่ ตักน้ำออก
เฮาต้มน้ำมันขมๆออกเนาะ เราตักน้ำออกครับเนี่ย เนี่ยให้มันเดือดอะจ้อนี่ครับ ให้มันจืดเนาะ ต้มให้มันจืดครับพี่น้อง จืดท่านผู้ชม
โอ้ มันแหล่ดีขนาดนั้นนะ
ยานางเนาะคั่นครับ ซื้อเก็บมาคั่นเอา ขั้นตอนนี้คือเฮาใส่น้ำยานางครับลงไปครับ เมื่อกี้เฮาต้มน้ำขมมันออกแล้ว เฮาก็ใส่น้ำยานางลงไป เหนียวเข้มข้นดียานาง
มันมาหน่อย
เอาบัดนี้
ธรรมชาติ
ใส่น้ำหลายอีกบ่ ใส่น้ำอีกบ่
เบิ่งก่อน น้ำผักออกก็สิหลายอยู่นั่นล่ะ โอ้ เหนียวเหนียวเหนียว ตะกี้บ่มีดอก แนวกรอง เอามือกรองเอา ชวบ ฟดแล้ว โอ้ย
เนี่ย ฟดแล้วครับ
ใส่ลงไป
ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนครับ อันดับแรก
บ่คาวดอก
ตะไคร้ลงไป ใส่ให้หอม
กลิ่นสมุนไพร
พริก ใส่พริกลงไปครับ ตำพริกลงไป
เอาบ่ใส่หลายดอก ใส่พริกหน่วยอยู่ ใส่ลูกโดดอยู่
ใส่ข้าวโพดลงไปครับ ข้าวโพดลงไปให้มัน ใส่ข้าวเบียร์แม่เนาะ แทนข้าวเบียร์เนาะ
แทนข้าวเบียร์
ให้มันเหนียวครับพี่น้อง
แป้งสาลีนั่นล่ะ ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดเหนียว
ใส่บักอือลงไปครับ บักฟักทองลงไป
เห็ดลงไป
เห็ดลงไปครับ
คือมันสุกยากๆ เอาลงก่อนเลย
ฟักทองมันเฮ็ดให้น้ำซุปหวานครับ
แล้ว
แกงหน่อไม้บ่ใส่น้ำตาล เฮาใส่ความหวานจากบักอือ
กินแล้วนี่
คันคอ โอ้ เดี๋ยว
บัดนี้เฮาก็ปรุงเลย
แต่ตอนนี้บักแข้งเฮาใส่ตอนมัน
นี่ ตอนไหน พร้อมผัก
พร้อมผัก
จักหน่อย ใส่ตอนนี้มันก็สิสุกโพด
อืม
พอก่อน
ใส่ปลาแดกครับ ปลาร้าลงไป ปลาร้าลงไปหนึ่งทัพพี
ผงชูรส
ผงนัวลงไปครับ 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะ
รอมัน รอมันสุก
เอาน้ำปลาดิ
อย่าฟ้าว น้ำปลาทีหลัง หามันเค็มมันจะขึ้นบ่ได้
เออ
อันน้ำปลาเป็นของเสริม ของเพิ่ม ของเติม
เน้น
ปลาร้าได้เค็ม
ปลาแดก
เอาปลาร้าทัพพีหนึ่งแล้วได้เพีย แต่แซ่บจ้ะ
ปิดฝาไปครับอันนี้
กึบกับ
แล้วเราก็ใส่บักแข้งลงไปครับนี่ บักเขือพวงบ่
เขือพวงบ้านเฮา
เขือพวง บักแข้ง
ใส่โดนมันสิเปื่อย มันสิบ่แซ่บ
ใส่เพราะมันยำ
กรุบกรับนะ
ยำป๊อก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 ครับนี่ ใส่ผักกันลงไปเลยไง ผักกะแยงแบบหยัง
บ่ มันได้สุกอยู่ เห็ดมันได้สุกอยู่น่ะ
<coughs> บ่
ข้าวโพดสุกๆ ก็มันอย่างนี้บ่เหนียว ข้าวโพดก็น่าเหนียวอะ
ข้าวโพด ข้าวโพดแทนข้าวเบียร์นะครับเด้อ เห็นเหนียวแทนข้าวเบียร์ ถ้าบ่มีข้าวโพดเฮาใส่ข้าวเบียร์เนาะ
มันสุกก่อน
เฮาใส่ข้าวเบียร์
คันบ่มีข้าวโพดก็ข้าว ตำข้าวเบียร์
โอเค นี่ครับ สักพักหนึ่งแล้ว
10 นาทีพุ้นละ มันกามันสุก
สัก 10 นาที
มันเปลี่ยนแล้วนะ
หาเครื่องมันสุก ทุกอย่างมันสุกที่เฮาใส่ลงไปครับ
ข้าวโพดสุก บักแข้งสุก สลดแล้ว ก็ใส่ผัก
ฟักทองก็เปื่อยแล้วเนาะ
กะแยง
ขั้นตอนการใส่ผักกะแยงครับ
ใส่ผักกะแยงแล้วบ่ใส่ผักขา มันสิตัดกลิ่นกัน
อ๋อ มันตัดกลิ่นกันเนาะ คันใส่ผักขา ใส่ผักขา กลิ่นมันแฮงเนาะ ผักขาเนาะ แม่น มันสิบ่หอมผักกะแยงครับ
ใส่ผักกะขาแล้วก็จะใส่ผักอีตู่
มันเป็นสูตรนะครับ คันใส่ทุกอย่างไปหมดทุกอย่างมันบ่มีกลิ่นครับ มันตัดกันหมด อันนี้เขาอยากได้กลิ่นผักของ
ผักกะแยง
ผักกะแยงครับ เขาเลยบ่ใส่ผักขาครับ โอ้ เพียเพียเพีย น้ำขั่วขนขั่ว
จุ
โอ้ จุสดกินฮ้อนครับพี่น้อง
ซิมก่อนเด้อ
ชิมดู เป็นจั่งใด
สุกแล้วล่ะ
นัวบ่ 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 เป็นไง แซ่บบ่ ขาดน้ำปลาบ่ ผมว่า
ปลาหน่อยหนึ่ง โอ้ หวาน
หวาน หวาน กว่าบักอื้อไหม อื้อข้าวโพดใส่กัน
หวานข้าวโพด หวานข้าวโพด หวานบักอื้อ ช้อนโต๊ะหนึ่ง
บ่ต้องใส่น้ำตาลยาก
จวด
ข้าวโพดกับบักอื้อ
พอแล้วบัดนี้ มันออกนัวๆ นิดนึงแล้ว
นัวปลาแดก
จางหน่อยๆ เออ นัวปลาร้าพอดีแล้ว
ปลาร้า เห็นไหมครับ มันได้ความหวานจากฟักทอง ฟักทอง ข้าวโพด ข้าวโพดเก็บมาจากสวนใหม่ๆ หวานนะครับ
มาสโลว์โมชั่น
โอ้ พี่เพียครับพี่น้อง
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
แกงหน่อไม้บ้าน
มาเด้อ เฮาครับ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย บาดนี้
มาครับ บัดนี้ไปกินกันบัดนี้